เด็นที่ต้องตามกันต่อนะครับกรณีที่คุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรนะครับอดีตผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติออกมาเรียกร้องให้คุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับอดีตปลัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องการใช้เงินกองทุนสิ่งแวดล้อม 2,000 กว่าล้านทำโครงการวันแมปเนี่ยคุณชัยวัฒน์บอกว่าโครงการนี้นะครับมันสูญเปล่าสตง.ให้คืนเงินเข้ากองทุนปรากฏว่าหลังจากนั้นทางคุณจตุพรเนี่ยออกมาชี้แจงนะครับว่าสตง.เนี่ยมีหนังสือตอบกลับมานะครับว่าโครงการสอดคล้องตามข้อเสนอแนะของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วทั้งสองฝ่ายต่างก็มีการ ชี้แจงกันเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าล่าสุดคุณชัยวัฒน์เองยังคงเดินหน้าต่อในเรื่องนี้เห็นบอกว่าไปร้องปปช.ให้ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับไปดูหน่อยท่านผู้ชมครับคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรอดีตผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติเดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อทางปปช.นะครับให้ตรวจสอบคุณจตุพรบุรุษพัฒน์อดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรณีใช้เงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อมทำโครงการแก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้การออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องและบูรณาการแนวเขตที่ดินของรัฐให้ถูกต้องรวดเร็วและเป็นที่ยอมรับหรือโครงการจัดทำแผนที่ฉบับเดียวหรือ One Map นะฮะบอกว่ามีการใช้เงินไปทั้งหมดเกือบ 2,200 ล้านบาทคุณชัยวัฒน์บอกแบบนี้ครับว่าโครงการนี้ไม่มีผลงานเข้าสู่กระบวนการการตรวจสอบของทางสตง.สตง.ตรวจสอบแล้วให้คืนเงินเข้ากองทุนสิ่งแวดล้อมแต่ข้อกล่าวอ้างทั้งหมดนี้เนี่ยคุณจตุพรก็ออกมาชี้แจงผ่านทาง PPTV ของเราแล้วนะครับบอกว่าสตง.มีหนังสือตอบกลับมาว่าสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะฮะได้ดำเนินการสอดคล้องตามข้อเสนอแนะของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแล้วคุณชัยวัฒน์ก็เลยบอกแบบนี้ครับว่าวันนี้ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าโครงการไม่มีประโยชน์อะไรและมีหลักฐานยืนยันว่ามีการทุจริตแน่นอน 100% จึงร้องขอความเป็นธรรมต่อปปช.นะครับแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การกลั่นแกล้งทางการเมืองเพราะคุณจตุพรมาลงการเมืองแต่เรื่องนี้เคยยื่นให้ปปช.ตรวจสอบแล้วตั้งแต่ 24 มีนาคมปี 65 แต่เรื่องเงียบไปต้องมาร้องเรียนเป็นครั้งที่ 2 แต่การมาร้องเรียนครั้งนี้นะครับได้สอบถามความคืบหน้าตอนที่ร้องเรียนครั้งแรกเจ้าหน้าที่สำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐ 2 เนี่ยก็บอกนะครับว่าตอนนี้เรื่องอยู่ในกระบวนการตรวจสอบหลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนการไต่สวนส่วนกระบวนการตรวจสอบถึงไหนแล้วเนี่ยยังไม่สามารถให้คำตอบได้เพราะคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ระหว่างการประชุมเจ้าหน้าที่ก็แจ้งนะครับว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอยู่คุณชัยวัฒน์แจ้งความคืบหน้าภายหลังเอาฟังเสียงหน่อยนะครับ
ผมไม่ได้แบบว่า จะมาเล่นจตุพรโดยเฉพาะนายจตุพรโดยตรงเนี่ย ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองอันนี้ต้องบอกจตุพรก่อนว่าผมไม่ได้กลั่นแกล้งคุณในกรณีที่ว่าวันนี้คุณมาลงการเมืองแล้วผมถึงบอกประเด็นผมร้องคุณเมื่อปี63เป็นหนังสือมาฉบับหนึ่งคุณไม่ตอบผม หลังจากนั้นปี65ผมก็ส่งปปช.วันนี้มันเข้ามาเกือบ4ปี แต่ว่าปปช.ไม่ได้ตอบหนังสือนี้ผมมาหรือได้ลงตรวจสอบหรือให้ผมเข้ามาเป็นพยานเพิ่มเติมหรือสอบถามอะไรผมเพิ่มเติมไม่มีเลย เพราะนั้นคดีนี้จะหายไปจากสารระบบไม่ได้และผมยืนยันว่า ไม่มีการลงพื้นที่
แล้วคุณชัยวัฒน์ก็บอกนะครับว่าเอกสารหลักฐานที่นำมามอบให้กับปปช.วันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของรายละเอียดโครงการ การเบิกงบประมาณ แล้วก็ข้อสังเกตของสตง.หลังจากมีการตรวจสอบโครงการนะครับแล้วคุณชัยวัฒน์ก็บอกว่าหากการเดินทางเข้ามาร้องเรียนครั้งนี้ที่ปปช.เนี่ยไม่ดำเนินแล้วปปช.ไม่ดำเนินการอะไรก็จะไม่ยอมแล้วหากผลตรวจสอบที่ยื่นเรื่องในตอนแรกระบุว่าคุณจตุพรไม่มีความผิดปปช.ต้องชี้แจงให้ได้ว่ามีการลงพื้นที่หรือไม่เจอหลักหมุดของโครงการหรือไม่คดีนี้ยืนยันว่าต้องไม่หายจากสารระบบนะครับ
และผมยืนยันว่าไม่มีการลงพื้นที่ ไม่มีการกาวเช็ค แม้กระทั่งกรรมการปปช.เองถ้าวันนี้ปปช.สรุปว่าโครงการนี้เป็นไปตามสตง.ชี้แจงมันเป็นแค่เอกสารในการตรวจสอบเชิงลึกเนี่ยสตง.ปปช.แล้วก็ปปท.เนี่ยที่ต้องตรวจสอบในพื้นที่เนี่ยวันนี้ต้องมีเอกสารให้ผมยืนยันว่าคุณลงจริงแล้วผมเป็นผู้กล่าวหาเนี่ยผมก็ต้องไปด้วยหรืออาจจะร้องให้ผมไปสังเกตการ ถูกไหมครับแต่ถ้าปปช.บอกว่าปลายปี65แล้ววันนี้สรุปแล้วไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาสรุปแบบจบแบบง่ายๆผมก็ไม่ยอมปปช.เหมือนกันเพราะปปช.เป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบเงิน 2,000 กว่าล้าน
นี่คุณชัยวัฒน์บอกว่าก็ไม่ยอมนะถ้าไม่มีความคืบหน้าเนี่ยพร้อมเดินหน้าสู้ต่อไปนะครับ
ค่ะ